สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับการเลี้ยงดูและก็การปลูกพริกนะคะ ก็มีคนถามเรามาเยอะนะว่าเราปลูกผักบ้างหรือเปล่าจริงๆเราก็ปลูกนะเป็นพริกเป็นมะเขือหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการดูแลเลี้ยงดูพริกให้ออกลูกดกเก็บกินแทบไม่ทันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีง่ายๆที่เราใช้กันค่ะ สำหรับพริกที่โตแล้วแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยเวลาการเลี้ยงดูเนี่ยเราจะต้องหมั่นสังเกตที่ตรงนี้นะคะ เริ่มจากที่กกเราต้องหมั่นสังเกตนะว่าอย่าให้มีพวกมด ถ้ามีพวกมดมาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือมดจะนำพาเพลี้ยนะคะ มาที่ต้นพริกของเราค่ะ มีผึ้งด้วยนะคะ มาช่วยผสมเกสร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการ บำรุงที่ดินนะคะ ท่านผู้ชมต้องดูดินด้วยว่าถ้ามีหญ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปถอนค่ะ ไม่ต้องพรวนดินนะ ก็คือเราจะทำการ เวลานั่นก็คือใช้มีดนะคะ หวดหวดเอาหญ้าที่พ้นพื้นเนี้ยเอาออกไปนะคะ เนี่ยก็คือหญ้าพ้นพื้นแบบนี้เอาออกไป เราไม่ต้องไปดึงหญ้าอะไรเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะกระทบกระเทือนรากของเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพรวนดินตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระทบกระเทือนรากทำให้เกิดยอดใบนะคะหงิกขึ้นมาได้ค่ะ สำหรับการให้น้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ดาวจะให้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ขี้วัวแกลบ นะคะ ใส่ลงไปนี่นะคะ แล้วก็การรดน้ำก็รดด้วยพวกน้ำจุลินทรีย์ค่ะ ก็คือพวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมกับฮอร์โมนต่างๆ ลดลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการพรวนดินนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมน้ำคือรดน้ำด้วยจุลินทรีย์ เติมจุลินทรีย์ให้กับดินนะคะ ทำให้ดินเนี่ย มีความ โปร่งนะคะ มีจุลินทรีย์ก็คือรากเขาก็สามารถที่จะชอนไชหาอาหารได้ดีดินไม่แข็งนะคะ ข้างล่างนี้คือดินไม่แข็ง เพราะฉะนั้นเราต้องเติมจุลินทรีย์ไปค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการพรวนดินใดๆนะคะ เราจะไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนค่ะ และการปลูกพริกให้มีความงามความดกไม่มีโรคนะคะ ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ เราต้องทำการขุดดินแบบนี้ก่อนนะคะ เราก็จะทำการขุดหลุม ไว้ก่อนนะคะ ก็คือขุดทิ้งไว้เพื่อทำการตากดินในหลุมเนี่ย เผื่อว่าในหลุมมีเชื้อราอะไรเราก็จะได้ตากตากทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตากดินไว้เรียบร้อยนะคะ ขุดหลุมตากไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้ เราก็จะบำรุงดินด้วยค่ะนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็น ขี้วัวหมักค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่ผสม ลงไปที่ก้นหลุมได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ขี้วัวหมัก ต่อจากขี้วัวหมักนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ปูนขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันเชื้อราค่ะ เป็นปูนขาวเพื่อการเกษตรนะคะ เราจะใส่ลงไปแบบนี้เลย โรยไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอโรยแบบนี้นะคะ ทีนี้ ผสมดิน ใต้หลุม ก้นหลุมนะคะ ให้มีดินก้นหลุมด้วยแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นดินแข็งๆเลยนะ เป็นดินแบบผสมกับขี้วัว แล้วก็ ปูนขาวแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อได้ดินแบบนี้แล้วทีนี้เราก็เตรียม ต้นพริกของเราค่ะ อันนี้เป็นพริกที่ดาวเพาะเม็ดแล้วดาวก็อนุบาลไว้นะคะ ในกระถางแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราเพาะเองปลูกเองนะคะ มันจะแบบว่ามีความแข็งแรงมากกว่าพริกที่เราไปซื้อจากตลาดนะ ถึงต้นจะแคระแกรนแบบไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่พอลงดินแล้วเนี่ยจะงามมากๆ แล้วก็เป็นต้นที่แบบว่าทนมากๆค่ะ ไม่เหมือนพริกที่เราซื้อมาตัวนั้นมันบางทีเนี่ยมันงามมาเลยนะคะ เหมือนเขาใส่ปุ๋ยเร่งมา ทีนี้พอเรามาปลูกลงดินแล้วเนี่ยเหมือนเกิดการช็อก เหมือนเขาไม่ได้รับ เอ่อ เหมือนลูกคุณหนูเลี้ยงอย่างดีอะไรประมาณนี้นะคะ พอมาเจอสภาพอากาศที่เป็นจริงเนี่ย มักจะทนไม่ได้แล้วก็ตายไปนะคะ ไม่เหมือนแบบว่าเราปลูกเองให้เจอกับสภาพจริงๆ สภาพอากาศจริงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ นะคะ รากเขาก็เดินดีแล้วนะนี่ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ก็ กลบลงไปเลย เราก็จะหาฟางนะคะ ข้างๆเนี่ยเอามาคลุมไว้ เพื่อให้มีความชื้นนะคะ ช่วงนี้แบบว่าอากาศก็ร้อนด้วยนะ ความชื้นก็แป๊บเดียวค่ะ หายไปหมด เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็รดน้ำได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ สำหรับพริกที่เราเพิ่งปลูกแบบนี้เนี่ย เราก็จะรดน้ำ ทุกวันเลยนะคะ วันละครั้งเดียวก็พอค่ะ นี่ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับนะคะกับการปลูกพริก เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ให้เขาเติบโตได้อย่างมีคุณภาพค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราบอกไปนะว่าพอเขาโตเนี่ย อันนี้เราเด็ดยอดไปแล้วนะคะ และนี่จะให้ดูอีกต้นหนึ่งที่เราปลูก นี่ค่ะ ก็ออกเม็ดแล้วนะคะนี่ ไม่มีใบหงิกค่ะ เพราะว่าเราก็ทำตามแบบที่เราบอกไปนะคะ อันนี้ก็มาปลูกข้างๆกันอีกต้นหนึ่ง ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปลองทำตามกันดูจะได้มีพริก เอาไว้กินกันนะคะ เป็น ปัจจัยพื้นฐานเลยนะคะ กับการทำครัวค่ะ พริกนะคะ ปลูกติดไว้ไม่เสียหลายแน่นอน ก็ลองทำตามกันดู สวัสดีค่ะ